เขย่าต้นก็แล้วทำอะไรก็แล้ว จะตัดทิ้งก็เสียดาย ดูสิ สูงขนาดนี้ยังไม่ติดลูกเลย สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาครับ ต้นขนุนแบบนี้ ดูสิครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้ สูง ไม่เคยติดลูกเลย ติดลูกเล็ก ๆ แบบนี้หรือเป็นสาขนุน เดี๋ยวก็ร่วงหล่นดูสิครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เริ่มเน่าแล้ว เดี๋ยวก็ร่วงหล่น เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อไม่ให้ต้นขนุน ที่เราปลูกไว้ดูสิครับ ปลูกนานขนาดนี้และสูงขนาดนี้ เราจะทำให้ติดผลได้อย่างไร ในวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการทำให้ต้นขนุนที่สูงอย่างเดียวไม่ติดผลเลย กลับมาติดผลได้ตามมาดูกันเลยครับ ทุกท่านเคยดูคลิปไหมครับ ของผมวิธีการแก้ปัญหาต้นมะละกอไม่ติดลูกเลย เป็นต้นมะละกอตัวผู้ ต้นขนุนที่ไม่ติดลูกแบบนี้ อาจจะเป็นต้นขนุนตัวผู้ก็ได้ครับ เราจะมาแก้ปัญหาเหมือนต้นมะละกอ คือวิธีการแกล้งต้นขนุนนั่นเองครับ ดูสิครับ ถ้าต้นขนุนแบบนี้ไม่ติดผล ลองใช้ตะปูหนึ่งตัว เห็นไหมครับ จะเป็นตะปูที่ตอกคอนกรีตแบบนี้ หรือจะเป็นตะปูที่ตอกไม้ก็ได้เหมือนกันครับ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับ เห็นต้นขนุนไหมครับ ความสูงของต้นขนุนเราจะกะไว้นะครับ ประมาณ สี่ ฟุตครับนะครับ สี่ ฟุตตรงไหนก็จะบริเวณนี้ครับ เราจะนำตะปูนะครับ ตอกเข้าไปเลยครับ ตอก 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 ตอกเพื่อแกล้งต้นขนุนครับ ตอกเข้าไปประมาณแค่นี้ก็พอครับ ต้นขนุนคิดว่าตัวเองจะตายนะครับ และอีกไม่นานต้นขนุนก็จะติดผลครับ จะติดดอกติดผลอย่างง่ายๆนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในวิธีการแกล้งต้นขนุนที่ปลูกไปนานแล้ว ไม่ติดผลไม่ติดดอก และไม่ติดลูกเลย เราแกล้งได้วิธีการคล้ายๆกับต้นมะละกอเลยครับ ตอกตะปูเข้าไปครับ ตอกทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ได้ประโยชน์มากทุกท่านลองไปทำและไปนำไปใช้ภายในสวนของท่านได้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำอย่างคลิปนี้ครับ ถ้าต้นขนุนของเรานะครับ ไม่ติดผลเลยสูงอย่างเดียวแบบนี้นะ ติดแต่สา เดี๋ยวก็ร่วงหล่น เราใช้วิธีการตอกตะปูเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ได้ประโยชน์มากนี่ครับ ตอกเข้าไปเลยครับ อีกไม่นานต้นขนุนที่ไม่ติดผลเป็นต้นขนุนตัวผู้นะครับ จะกลับมาติดผลได้ทำแบบนี้เลยครับ